หลายท่านถามกระผมนะครับว่ามีเทคนิคอย่างไร ในการจำบทกวีคำคมคำกลอนได้เยอะ และก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเวลาบรรยาย เป็นพิธีกรเป็นวิทยากรในสถานที่ต่างๆได้อย่างกลมกลืน ก็เรียนท่านไปว่าเป็นเรื่องเฉพาะส่วนบุคคลต้องสร้างขึ้นมานั่นก็คือนิสัยสนใจและก็ใฝ่รู้เป็นทักษะชีวิตนะครับ เรื่องของความสนใจใฝ่รู้นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ อีกประการหนึ่งก็คือต้องทำตนประพฤติตัวให้เป็นเหมือนน้ำที่พร่องแก้วพร่องถ้วย ไม่ใช่น้ำล้นแก้ว ยอมรับการเติมเต็มจากผู้รู้ทั้งหลาย ถือว่าทุกคนเป็นครูของเรานะครับ พยายามสดับตรับฟังพยายามอ่านพยายามฟังพยายามคิดพยายามเขียน ตามที่สุนทรภู่ท่านสอนไว้จำขึ้นใจในวิชาดีกว่าจด ไปเห็นต้นไม้พูดได้มีกวีอยู่ไปเห็นห้องน้ำพูดได้มีคำคมอยู่จำจำขึ้นใจในวิชาดีกว่าจดแต่ถ้าจำไม่หมดก็จดไว้ดูเป็นครูสอน เพราะฉะนั้นต้องพกปากกา มีสมุดพกติดตัวมีปากกาติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ ในการที่จะจดบันทึกจำขึ้นใจในวิชาดีกว่าจดจำไม่หมดจดไว้ดูเป็นครูสอน ทั้งจดจำทำวิชาให้ถาวรอย่านิ่งนอนรีบจดจำหมั่นทำเอ่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราพัฒนาทักษะอย่างนี้ฝึกอย่างนี้บ่อยๆข้อมูลมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ถือหลักว่าก่อนจะลุกเราต้องผ่านซึ่งการล้มก่อนจะคมเราต้องผ่านซึ่งการทื่อก่อนจะเก่งเราต้องผ่านการฝึกปรือก่อนมีชื่อจึงต้องผ่านการฝึกตนผลจากการฝึกเนี่ยแหละครับทำให้เรามีความสามารถนะครับ ความสามารถไม่ใช่อยู่ที่วาสนา อยู่ที่การฝึกฝนไม่ใช่บุญหล่นทับ อยู่ที่พรแสวงไม่ใช่อยู่ที่พรสวรรค์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเฉพาะตัว ดังนั้นกวีคำคมบทกลอนต่างๆต้องจดต้องจำแล้วก็นำเอาไปประยุกต์นะครับโบราณคำกลอนท่านก็สอนเอาไว้ไม่เรียนก็ไม่รู้ไม่ดูก็ไม่เห็นไม่ทำก็ไม่เป็นไม่เส้นก็อดนี่เป็นโบราณคำกลอนท่านสรุปไว้ท่านก็รจนาไว้ดังนี้ว่าถ้าไม่เรียนเหตุไรจะได้รู้ถ้าไม่ดูเหตุไรจะได้เห็นถ้าไม่ทำเหตุไรจะได้เป็นถ้าไม่เส้นเหตุไรจะได้กินเพราะเราเรียนจึงรู้ดูก็เห็นทำก็เป็นเหมือนจิตคิดถวิลเขาเส้นสวงส่งให้ก็ได้กินอร่อยลิ้นอิ่มหนำเพราะบำบวงด้วยประการฉนี้นะครับ